สวัสดีครับพี่น้องครับพบกันเช่นเคยนะครับ เรื่องเล่าจากศิษยาภิบาลตอนที่6นะครับชื่อเรื่องว่าอธิษฐานอีกอย่างได้อีกอย่างนะครับหลายครั้งเราอธิษฐานขอ สิ่งหนึ่งจากพระเจ้าแต่พระเจ้าให้อีกอย่างหนึ่งแทนสิ่งที่เราทูลขอนั้น เป็นเพราะอะไร ใครเคยมีประสบการณ์อย่างนี้บ้างนะครับทำไมพระเจ้าถึงตอบคำอธิษฐานอย่างนี้เรามาฟังเรื่องราวเรื่องจริง ที่เกิดขึ้น อยากจะมาเล่าสู่กันฟัง ในวันนี้นะครับครั้งหนึ่งมีสมาชิกท่านหนึ่งมาคุยกับผมแล้วก็แบ่งปันประสบการณ์ในการอธิษฐาน กับพระเจ้าว่า เขาเองได้ อธิษฐานทูลขอต่อพระเจ้าว่าอยากจะได้รถมอเตอร์ไซค์ สักคันหนึ่ง เขาใช้เวลานานที่อธิษฐานทูลขอต่อพระเจ้าสิ่งนี้แต่สุดท้ายพระเจ้า ได้ตอบคำอธิษฐานให้เขาก็คือว่าพระเจ้า ได้ประทานรถจักรยาน ให้กับเขาแทนรถจักรยานยนต์ที่เขาขอหรือภาษาชาวบ้านก็คือว่าเขาอธิษฐานขอรถเครื่อง แต่พระเจ้าให้รถถีบแก่เขา เขารู้สึกน้อยใจ ต่อสิ่งที่เกิดขึ้น ว่าทำไมพระเจ้าถึงตอบคำอธิษฐานเช่นนี้แทนที่เขาจะได้รถมอเตอร์ไซค์ ทำไมพระเจ้า ถึงให้รถจักรยานหรือรถถีบ พอเวลาผ่านไป ไม่นาน เขาก็เข้าใจว่า ทำไมพระเจ้าถึงต้อง ทำแบบนี้และมีคำตอบอย่างนี้ให้กับเขาเขาจึงพบคำตอบที่เขาได้รับก็คือ เขามาคุยกับผมว่าเขาเข้าใจแล้วว่าเหตุผล ว่าทำไมพระเจ้า ถึงมอบรถจักรยานให้กับเขาแทนรถจักรยานยนต์เพราะว่า ถ้าพระเจ้ามอบรถจักรยานยนต์ให้กับเขานั้น เขาเองจะต้องดูแลต้องเติมน้ำมันต้องเอารถไปซ่อม ต้องใช้เงินอย่างมากเพื่อที่จะดูแลรถคันนี้คงไม่เหมาะที่จะให้เวลานี้ กับเขา เขาอายุมากและคงลำบากที่จะขับขี่ บางทีอาจจะเกิดปัญหาบางทีอาจจะเกิดอุบัติเหตุก็เป็นได้เขาไม่รู้ว่าเขามีแล้ว เขาจะขี่ไปทำอะไรบ้างเขามีความจำเป็นแค่ไหน ที่จะต้องมีรถมอเตอร์ไซค์ คำตอบของพระเจ้าสั้นๆก็คือว่า พระเจ้าให้จักรยานแทนรถ จักรยานยนต์ นี่คือเหตุผลที่สำคัญและเหมาะสมที่สุดสำหรับชีวิตของเขาในช่วงเวลานั้นพี่น้องที่รัก เมื่อเราอธิษฐานต่อพระเจ้า หลายครั้งเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ดังที่เราต้องการ เรามักจะโกรธ เรามักจะรู้สึกว่าพระเจ้าไม่รัก และพระองค์ไม่ได้ตอบคำอธิษฐาน ไม่ได้ฟังเสียงของเรา เรื่องราวของสมาชิกท่านนี้ทำให้เราเข้าใจและรู้อย่างดีว่าพระเจ้าทรงฟังคำอธิษฐานของเราทุกคน ดังนั้นอย่าท้อแท้ อย่าสิ้นหวัง แม้ว่าสิ่งที่เราทูลขอไม่ได้เป็นไปตามที่เราต้องการ แต่พระเจ้าจะให้พี่น้องครับ แต่พระเจ้าจะให้สิ่งที่ดีที่สุด เหมาะสมที่สุดให้กับเราในเวลาที่เราต้องการ ในเวลาที่เหมาะสมสำหรับเราในช่วงเวลานั้นๆ ดังนั้นขอให้เราอย่าหยุดที่จะอธิษฐาน อธิษฐานด้วยความเชื่อต่อไป ขอให้ทุกสิ่งนั้นเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ไม่ใช่ตามใจฉัน ไม่ใช่บังคับให้พระเจ้าต้องตอบในสิ่งที่เราต้องการ ว่าต้องอย่างนี้ ต้องอย่างนั้น ถ้าไม่ทำแล้ว เราจะทำอย่างนี้อย่างนั้น แต่ให้เราฝึกที่จะรอคอยในเวลาที่เหมาะสม ในเวลาที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ให้กับเรา ขอพี่น้องได้มั่นใจว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเรา และให้เราอธิษฐานด้วยความเชื่อต่อไป
ในมัทธิวบทที่ 7 ข้อที่ 7 ถึงข้อที่ 8 จงขอแล้วจะได้ จงหาแล้วจะพบ จงเคาะแล้วจะเปิดให้แก่ท่าน เพราะว่าทุกคนที่ขอก็ได้ ทุกคนที่แสวงหาก็พบ ทุกคนที่เคาะก็จะเปิดให้เขา พระเยซูทรงสอนและหนุนใจให้บรรดาเหล่าสาวกได้อธิษฐานอย่างไม่หยุดหย่อนอย่างสม่ำเสมอ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ขอให้ทุกสิ่งที่เราอธิษฐานนั้นเป็นไปตามน้ำพระทัยและพระประสงค์ของพระเจ้า ดังเช่นในมัทธิวบทที่ 6 ข้อที่ 10 ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ ขอให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์
ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ